สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ คลิปนี้มาดูรถขุด สไตล์มินิมินิกันหน่อยครับนี่ โอ้ ศูนย์ อ่า แปดศูนย์สามห้าครับ แซด ที เอส โอ้ค่ายนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ JCB ครับผม แปดศูนย์สามห้าน่าจะเป็นรุ่นสามตันครึ่งหรือเปล่าครับ น่าจะนะ มาทำการปรับพื้นที่ครับนี่ปรับพื้นที่ อ่าโครงการโคกหนองนาโมเดลครับพี่น้อง โคกหนองนาโมเดลนะ โอ้สวยงามครับ พืชพันธุ์ธัญญาหาร มีทุกอย่างครับนี่ ต้นไม้ผลไม้ประดับไม้ยืนต้นนู้มีทุกอย่างครับพี่น้อง พืชสวนครัว ขาตะไคร้ใบมะกรูดครับผมต้นกล้วยต้นฝรั่ง โอ้มีทุกอย่างครับ โอ้ ยิ่งใหญ่มากครับนี่พื้นที่ตรงนี้ ดูครับต้นกล้วยรอบรอบนาเลยครับ รอบโครงการเลย อันนี้สอบถามน่าจะของแล้วน่าจะเป็นอ่า เป็นโครงการสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับตัวนี้ ตามแบบนะตามแบบโมเดลน่าจะเป็นสุรินทร์ถิ่นถิ่นช้างใหญ่ครับ สอบถามทางด้านอ่า เจ้าของ อ่าเจ้าของนาครับ พอดีผมขี่รถผ่านมาเจอพอดีครับเลยอ่าได้มาขออนุญาตในการถ่ายทำ วิดีโอนี้ครับ โอ้แน่นอนครับดูการทำงานของเขาครับ เคลียร์ริ่งเคลียร์พื้นที่ เหมาะสำหรับโคกหนองนาครับนี่เหมาะสำหรับการพรวนดิน การปรับพื้นที่ การขุดหลุมปลูกต้นไม้ครับนี่รถเล็กๆอย่างนี้โอ้คล่องตัวครับ เข้าตามตรอกซอกซอยได้สบายครับนี่ ยี่ห้อนี้ก็ ผมก็เพิ่งเคยมาเจอครับนี่ JCB ครับ แปดศูนย์สามห้า แซด ที เอส ดูเครื่องยนต์เขาครับ อันนี้น่าจะไว้ค้ำค้ำกันกระดกนะ ฐานนี้แล้วก็ใช้ไว้ดันด้วยนะครับดันได้ แล้วก็ค้ำกันกระดกได้ครับ ช่วยเหลือตัวเองเวลาติดลมก็ได้ครับนี่โอ้ประโยชน์เยอะแยะครับ เครื่องยนต์น่าจะสามสูบครับ สามสูบ ห้าสิบเฮช น่าจะมาจากห้าสิบแรงม้าหรือเปล่าครับ ว่านะ เครื่องยนต์สามสูบครับโอ้นิ่มมากเสียงนิ่มมากครับพี่น้อง JCB ครับ แปดศูนย์สามห้า แซด ที เอส โอ้นั่นน่าจะเป็น พัดลมแผงเอนะ โอ้มีปลายออกมาครับ โอ้หนองนาโมเดล อ่าขอเช็คอินด้วยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าแปลงนี้ก็บ้านปลาเข็งนะครับ บ้านปลาเข็งหมู่สามครับตำบลจอมพระ อำเภอจอมพระครับผมจังหวัดสุรินทร์ โอ้ขี่รถผ่านมา ว่าจะไปเยี่ยมชมทีมงานใหญ่ๆหน่อย วันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ มาเจอเจ้าคันนี้ก่อนครับนี่ เลยก็ได้มา ทำการถ่ายทำครับนี่ ได้ขออนุญาตทางด้าน คุณพี่เจ้าของรถครับ จัดให้เลยครับ ซิงเกิลนี้ กับเจ้ารถขุดสไตล์มินิคันนี้ครับผมนี่ อาจจะปรับพื้นที่พรวนดินนะ พรวนดินพรวนหญ้าครับนี่ เพื่อที่จะทำการปลูก พืช ไม่ธรรมดาครับนี่ ชั้นดินชั้นบนเป็นดินเหนียวเนี่ยนี่ เป็นดินขุดลอกจากสระข้างล่างขึ้นมาครับนี่เป็นดินเหนียว อู้กระจ้วงสบายๆเลยนี่ ไม่ธรรมดาครับลงลุก ฝั่งนี้ครับไม่ย้อนแสง ฝั่งนี้ในเต็มๆครับ อู้ผมว่า ถ้าสมมติว่าเอาไปลอกหน้าดินขายเนี่ยเอาไปตักใส่รถดำเนี่ยมันจะทำได้ไหมครับ ผมทำได้อยู่นะผมว่าเร็วอยู่นะครับ นี่ครับ แต่อุ้มขึ้นมาครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ อุ้มสักสองครั้งก็น่าจะประมาณสัก รถไมคโครหกสิบแล้วครับครั้งหนึ่ง ผมว่านะนี่ครับ สองถึงสามครั้งครับก็เท่ากับรถหกสิบครั้งหนึ่งครับ รถหกสิบตักใส่รถดำเที่ยวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสิบตักครับ เก้าตักถึงสิบตัก ถ้าใช้ตัวนี้ใส่ก็จะอยู่ประมาณสักสิบกว่าตักเนาะ สิบหกสิบห้าสิบหกตักนี่ก็น่าจะได้นะผมว่าเที่ยวหนึ่ง มันเป็นเครื่องเงียบเครื่องนิ่มครับมันเป็นเครื่องเบาเนาะรถเล็กๆผมว่านะ น่าจะประหยัดน้ำมันดีครับ ถ้าไปลองหน้าดินขายนี่ผมว่าโอ้ น่าจะเอาไปลองดูครับว่า ว่าน่าจะทำได้อยู่นะ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับรถที่ไม่ต้องมีงวดไม่ต้องส่งงวดครับนี่เอาไปลองหน้าดินขาย ซื้อรถดำไว้สักสองคันนี่เหมาะเลยครับ รถดำเล็กๆสักสองคันครับนี่ ลอกหน้าดินขายนี่ สำหรับนักลงทุน เออ พามาชมสไตล์การขุดครับสไตล์ สมรรถนะของเขา ว่าเป็นยังไงจะตักได้เร็วหรือว่าตักได้เยอะอะไรยังไงครับ แรงม้ากำลังเป็นยังไงครับนี่รถเล็กๆอย่างนี้เขาก็ทำงานไม่แพ้รถใหญ่เหมือนกันนะเพียงแต่เขามีขนาดเล็กกว่าแค่นั้นเอง นะครับดูแค่อุ้มอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนี่ อู้เยอะนะครับนี่ ตักสักสองทีสามทีก็เท่ารถหกสิบคันหนึ่งนะครับ เอาเมื่อกี้รถหกสิบมันเลยครับ เอาไว้ปั้นคันนาครับนี่รับจ้างปั้นคันนาก็ได้เลยนี่น่าจะคล่องตัวครับ น่าจะได้เร็วเลยแหละ ได้สวยด้วย น่าจะสวยกว่ารถไถนะเพราะว่ามันตกแต่งได้ครับ ก็กดทับ ให้มันเรียบให้มันแน่นได้ครับ เป็นโคเล็กนี่ น่าจะเหมาะนะ รับทำงานเป็นชั่วโมงนี่โอ้ผมว่าดีนะ ส่วนราคาก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเท่าไหร่ รถแบบนี้รถเล็กๆแบบนี้ครับ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะหลักแสนเลยครับ นะ หรือว่าถ้าเอาแบบราคาเบาๆหน่อยก็น่าจะ มือสองครับ รุ่นสามตัน น่าจะรุ่นสามตันนะ JCB ครับ แปดศูนย์สามห้า ZTS นี่ มีใครยังใช้อยู่ไหมครับรุ่นแบบนี้ยี่ห้อนี้ โอ้ผมมาเร็วนะแต่พรวนดินแป๊บเดียวครับนี่ ให้ชมหลากหลายมุมหลากหลายแนวครับนี่หลากหลายสไตล์ สำหรับช่องล.อ.โหลนนี่ มีอะไรแปลกๆใหม่ๆนี่ถ่ายให้ได้รับชมแน่นอนครับ สำหรับช่องผม ล.อ.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้มาพื้นที่เขตนี้มาแถวหมู่บ้านนี้ก็ลืมทักทายครับนี่ ลืมทักทายพี่น้องชาวบ้านเราด้วยพี่น้องปลาเข็งครับ ทักทายพี่น้องปลาเข็งด้วยสวัสดีครับผมสวัสดี แซมไซมาให้ทุกคนด้วยแซมไซสกรันครับ บ้านปลาเข็งเนาะภาษาชาวบ้านผมเรียกว่าสกรันครับ หรือว่าสกกรัน คนเขมรเรียกว่าสเตรกรัน ครับบ้านเตรกรันหรือว่าบ้านกากรันครับเป็นภาษากุย น้องบ้านเราชาวปลาเข็งครับสวัสดีทักทายด้วย โอ้เขตนี้เขตปลาเข็งเขตตำบลจอมพระ เขตนี้โคกหนองนาเยอะนะครับ เห็นหลายเจ้าเลย ข้างถนนใหญ่ก็มี โอ้พื้นที่การเกษตรทุกวันนี้ก็ นิยมครับ เป็นที่นิยมไปอย่างมากครับนี่ หลายๆท่านหลายๆเอ่อครอบครัวก็ประสบผลสำเร็จครับนี่เรื่องโคกหนองนาเนาะ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารครับ หลายๆอย่าง เอาไว้กินเอาไว้ขายครับมีรายได้เหมือนกัน หรือว่าเอาไว้ ใช้ประโยชน์ในครอบครัวครับปลูกพืชนี่มีทั้งน้ำมีทั้งพืช มีทั้งนาข้าวครับอยู่ด้วยกันหมดเลย สำหรับท่านที่มีพื้นที่เยอะๆครับมีพื้นที่ไร่นาเยอะก็ ลองทำดูครับสักที่หนึ่งผมว่าเข้าท่าอยู่เด้โอเคอยู่เด้ครับ โครงการนี้ เกษตรยั่งยืนครับโคกหนองนาโมเดล แปลงตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกชื่อว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ ที่ผมพอทราบชื่อรู้ชื่อมาก็น่าจะมีสอง สองโมเดลนะ มีสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ กับปลาวาฬประสานใจครับ และมันจะมีอีกสองชื่อครับมันจะมีอีกสองแบบแต่ผมไม่ทราบมาเป็นแบบอะไรครับเพื่อนๆพี่น้องใครทราบบ้างครับ คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ น่าจะมีสี่แบบนะผมเคยถามมาทีมงานรถแมคโครนะที่เขามืออาชีพที่เขา ทำโคกหนองนาโดยตรงนะ เขาบอกว่าน่าจะมีอยู่สี่แบบครับสำหรับ โครงการโคกหนองนา ในเขตของจังหวัดสุรินทร์นะ มีสี่แบบครับ แต่ผมทราบมาสองแบบก็คือมีที่ผมเคยไปดูนะครับ จะมีปลาวาฬประสานใจกับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับนี่จะมีรูปช้างครับ มีรูปช้าง มีรูปหัวใจมีโอ้มีหลายอย่างครับ มีคลองล้อมรอบก็มีครับ ครับชมอีกแนวหนึ่งครับนี่ ในด้านรถทำงานครับ เขาก็เป็นรถทำงานเหมือนกัน รถทำงาน รถสร้างอาชีพสร้างรายได้เหมือนกันครับนี่ โดยหลักๆก็คือ ทางด้านเกษตรกรเกษตรกรรมครับนี่เอามา ขุดดินพรวนดินทำสวน โอ้ได้ได้อย่างครับนี่ทางงานนางานสวน ทางงานก่อสร้างก็ได้ครับนี่เอาไปทำเอ่อในงานก่อสร้างเนาะ ในงานย้ายดินเข้า ที่ทำการก่อสร้างนี่ก็ดีครับนี่ ตักดินตักเศษขยะตักเศษปูนครับได้หมดครับนี่รถเล็กๆเข้าตามตรอกซอกซอย คล่องตัวครับ คล่องตัว นี่ เอาได้หมด ตักได้เหมือนกันครับ งานหนักๆก็สู้ได้ครับเพียงแต่ว่ามันเป็นรถเล็กก็ได้ทีละน้อยทีละนิดครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าเล็กแล้วจะทำไม่ได้ครับ เล็กแต่แรงครับนี่ อู้ถ้าว่าถ้าว่ามือใหม่นะ มือใหม่หัดใหม่นี่ผมว่าน่าไปลองนะเอาไปลอกหน้าดินขายดูโอ้น่าจะดีนะผมว่านะ น่าจะเข้าท่าอยู่ครับ ซื้อรถดำ สักสองคันครับนี่ตักเล่นๆครับทำไปครอบครัวนี่โอ้ว่าโอเคเข้าท่าอยู่ดิ ใช้รถรถนี้นี่รถเล็กๆนี่ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่า ก็คิดว่าน่าจะพอทำได้อยู่ครับ นี่ ดาวรุ่นสามตัน ครับบุกี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ ถ้าไปลองนาดินไทยก็เสริมข้างได้ครับนี่เสริมเหงือกได้นะ เอาไปสร้างเองเสริมข้างเสริมเหงือกได้ครับ ดินข้างบนมันเป็นดินเหนียวก้อนๆครับมันโจ้งเอาโจ้งเอาโจ้งออกสบายๆเลยครับ ชมอีกมุมหนึ่งครับ นี่ ปิดตัวครับ เนิบๆชิวๆ ปรับแต่งพื้นที่ครับนี่ เอาสบายเลย ถ้าเอารถใหญ่เข้ามาก็คงจะลำบากครับ คงจะยากนะ เอารถใหญ่เข้ามานี่ เพราะว่าที่ค่อนข้างที่จะมี โค้งๆครับโค้งๆงอๆ โอ้อันนี้เราจะย้ายดินนะ นะครับไม่ต้องเสียวไม่ต้องเสี่ยงต่อการติดลมติดอะไรครับนี่เล็กๆเข้าไปได้หมด ตามพื้นที่แคบพื้นที่มีต้นไม้ต้นอะไรนี่จะมุดได้หมดครับเล็กๆอย่างนี้นี่โอ้สบายครับ ทำงานน่าจะเป็นชั่วโมงนะ น่าจะทำงานเป็นชั่วโมง ราคายังไงอะไรเท่าไหร่ผมยังไม่ทราบเลย แต่ก็เน้นมาถ่ายการทำงานให้ให้ชมให้ให้ดูครับนี่ รถเล็กๆสไตล์มินิมินิ JCB ครับ แปดศูนย์สามห้า ZTS โอ้ ไม่ค่อยได้เห็นครับยี่ห้อนี้ ก็เลยได้โอกาสก็มาถ่ายให้ได้พี่น้องได้รับชมครับ เจ๋วเหมือนกันเจ๋วเหมือนกัน ครับ ก็ขอฝากด้วยครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากด้วยนะครับฝากให้กำลังใจในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ชมหลากหลายมุม หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์ครับหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายสำนักนะครับนี่ ร้านช่องของผมนะครับ ขอบคุณเลยครับเพื่อนๆขอบคุณอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย ที่เข้าให้อ่าเข้ามาให้คำแนะนำครับ ซึ่งกันและกัน ครับขอบคุณอย่างมากครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไว้แค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากชมทีมงานอื่นกันด้วยครับ อย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ